สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง NangNang พารวยนะคะ สูตรหวยดีๆนะคะ เป็นห้องที่แจกสูตรกันฟรีๆเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาสอนสูตรรูด สิบเก้า ประตูนะคะ บนล่างของห้อง lottovip นะคะ แต่สมาชิกก็นำไปดัดแปลงใช้ได้ทุกเว็บนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะแอดก็จะใช้เลขบวกกันนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ อ่าเป็นสูตรที่ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจนะคะ สมาชิกคนไหนที่ไม่เข้าใจก็ดูให้จบคลิปนะคะ ถ้าใครกดเข้ามาดูแล้วนะคะแอดก็ขอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะใน อี พี หน้านะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ หกสิบเจ็ด แล้วนะคะ ใคร ใครที่มาไม่ทันนะคะ ก็ดูย้อนหลังได้เลยนะคะ เป็นสูตรรูด สิบเก้า ประตูบนล่างนะคะ กฎของแอดนะคะมี สาม ข้อสมาชิกก็คงจะเข้าใจนะคะ ก็คือข้อแรก เราต้องเช็คสูตรดูก่อนนะคะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะเล่นนะคะ เช็คสูตรว่าสูตรของแอดนี้มันเดินดีไหม หรือว่าเราไปดัดแปลงใช้กับเว็บอื่น ลองดูก็ได้นะคะ ข้อสองนะคะ เราต้องตั้งเป้าตัวเองนะคะว่าเราอาจจะตั้งเป้าวันละกี่บาท วันละสามร้อยหรือว่าห้าร้อยนะคะ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของเรานะคะ บาง บาง บางคนก็ตั้งเป้าวันละร้อยก็ได้นะคะ ถ้าใคร ตั้งเป้าก็คือได้แล้วถอนนะคะ ถ้าใครไม่ถอนยังเล่นต่อไปนะคะ แอด แอดว่า ไม่ได้แน่นอนนะคะ มีแต่เสียกับเสียนะคะ ข้อที่สามเราต้องมีความเชื่อมั่นในสูตรของตัวเองนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองด้วย การลงทุนใดๆนะคะ ต้องย่อมมีความเสี่ยงเสมอนะคะ ไม่มีการลงทุนไหนนะคะ ที่ไม่มีความเสี่ยงนะคะ วันนี้แอดก็จะมาสอนสูตร พิกัดบนล่างนะคะ เราไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขนะคะ เราจะใช้เลขบวกกัน สมาชิกก็นำไปดัดแปลงใช้ได้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าแอดจะใช้หลักไหนนะคะ มาบวกกันนะคะ แอดจะใช้หลัก หลักร้อยนะคะ บวกด้วย สิบล่างนะคะ เท่ากับ x แล้วก็บวกด้วย ห้าคงที่นะคะ แล้วก็ เราจะนำมาแทงในรอบถัดไปก็คือรอบที่ สามสิบ นะคะ เราไปรูดบนล่างนะคะ สิบเก้า ประตูบนล่างนะคะ อ่า สองบวกห้าก็เป็นเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกห้าคงที่ก็เป็นสิบสอง เราก็จะได้สอง กับสามนะคะ รูดบนล่างนะคะ รอบนี้เข้าเด้งนะคะ บนล่างเลย สามมานะคะ ก็คือสามตัวนี้กับสามตัวนี้นะคะ อ่าเป็นห้องของลอตโตนะคะ ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สมาชิกก็ นำสูตรแอดไปใช้ได้นะคะ แต่ก็เราก็ต้องเช็คสูตรก่อนเรา แทงทุกครั้งนะคะ อ่ากะสิเจ็ดบวกสามเป็นสิบนะคะ สิบบวกห้าคงที่ก็เป็นสิบห้านะคะ ห้า หก เข้านะคะ เข้าห้า สองบวกสี่ก็เป็นหก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดนะคะ หนึ่ง สอง เข้านะคะ อ่า เก้าบวก หนึ่งก็เป็นสิบนะคะ สิบบวกห้าก็เป็นสิบห้านะคะ ห้า หก เข้านะคะ เรานำไปรูดบนล่างนะคะ รูด รูดบนล่างก็คือรูดสิบเก้าประตูนะคะ เรากดสิบเก้าประตูบนแล้วก็กดสิบเก้าประตูล่างนะคะ อ่า ดูรอบต่อไปเลยนะคะ เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด แปดบวกห้าก็เป็นสิบสามนะคะ สาม สี่ เด้งนะคะ รอบนี้ สามกับสี่มา เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกห้าคงที่ก็เป็นสิบหก หก เจ็ด รอบนี้ไม่เข้านะคะ ไม่ต้องทบนะคะ ดูรอบถัดไปนะคะ สี่บวกแปดเป็นสิบสองนะคะ สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด เจ็ด แปด เข้านะคะ เข้า อ่า อันนี้คือเจ็ดสามนะคะ เข้าเด้งเดียว อ่ะ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบนะคะ สิบบวกห้าก็เป็นสิบห้า ห้า หก เข้า เก้าบวกเจ็ด อ่า ต้องขออภัยด้วยค่ะ สมาชิก เก้าบวกแปดเป็น สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดบวก อ่า ห้าคงที่ก็เป็นยี่สิบสองนะคะ เราจะได้สอง สาม เข้านะคะ แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกห้าคงที่ อ่า ก็เป็นสิบห้านะคะ อ่า ก็เป็นสิบหกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ บวกผิดบวกถูกนะคะ เป็นสิบหก หก เจ็ด อ่า เข้านะคะ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าคงที่ก็เป็นสิบแปดนะคะ จะได้แปด เก้า เข้านะคะ สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่นะคะ สี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า ศูนย์ รอบนี้เด้งนะคะ ห้าบวกเก้าเป็นสิบห้านะคะ สิบห้าบวกห้าก็เป็นยี่สิบ แล้วก็จะได้ศูนย์ หนึ่ง เข้านะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รอบนะคะ หลุดอยู่รอบเดียวนะคะ แอดก็จะ test เลขให้สมาชิกดูเป็นยาวๆนะคะ ประมาณ สิบ กว่ารอบนะคะ แอดจะไม่ test สั้นๆนะคะ ก็คือ สี่ห้ารอบก็มีโอกาสเข้านะคะ แต่ว่ามัน test สั้นเกินไป แอดก็ test ให้มันยาวๆ ก็คือเพื่อจะให้สมาชิกดู run ดูสูตรนะคะ ว่าสูตรนี้มันเข้าจริงไหมนะคะ สมาชิกก็นำไปรูดในอ่าห้อง Lotto วี ไอ พี ถ้าใครเล่นห้อง Lotto วี ไอ พี อยู่ก็นำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ในรอบต่อไปก็คือรอบที่ สี่สิบสาม นะคะ แต่ถ้าใครจะไปดัดแปลงใช้ ในเว็บอื่นก็ลองไปดัดแปลงใช้ได้นะคะ ก็คือแอดจะใช้ หลักร้อยนะคะ ร้อย บวกด้วย สิบ ล่างนะคะ แล้วก็บวก ห้า คงที่นะคะ สมาชิกก็นำไปใช้ได้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ แอดก็ขอให้สมาชิกเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน อี พี ต่อๆไปนะคะ ถ้าแอดพูดไม่ชัดหรือว่าผิดพลาดประการใดแอดก็ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ